สวัสดีวันที่สามนะครับ ตื่นเช้ามาที่โรงแรมบรรยากาศดีมาก เอ่อห้องอาหารอยู่บริเวณ outdoor นะครับ มองไปก็จะเห็นเทือกเขาฮิมาลายานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่เหนือเมฆเลยนะครับ มีหมอกเต็มไปหมดเลยครับ บรรยากาศ
परेलीमा लुकाइराख न अङ्गालोमा बाँधिराख।
ผมอยากให้เพื่อนๆดูถนนที่เนปาลนะครับ
परे
ค่อนข้างที่จะทุรกันดารมาก อันนี้เป็นถนนที่เราใช้รถวิ่งนะครับ แล้วดูสิครับ เป็นน้ำตก ไหลผ่านถนนเลยนะครับ
नदेऊ आकाशको
ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ชื่อว่าพาชูปาติมัสนะครับ เป็นวัดนะครับของชาวฮินดูที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ คนที่นับถือศาสนาฮินดู ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ไม่อย่างนั้นถือว่ามาไม่ถึงเนปาลครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเมรุเผาศพนะครับ ก็คือของชาวฮินดูเวลาเขาเสียชีวิตเขาก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วก็เผากันตรงนี้เลยนะครับ
साँची राख न आँखाभित्र अल्झाइराख मनभित्र, साँची राख न आँखाभित्र अल्झाइराख। रम्न देऊ न तिम्रै आँखामा बास बस्न देऊ तिम्रो हृदयको ढुकढुकीमा।
के छ? ठिक छ। How are you?
यो त तिम्रै धड्कन हो, साँचेर राख तिम्रै आँखामा, यो त तिम्रै सहारा हो।
นี่เป็นสนามบินภายในประเทศนะครับ ผมกำลังจะรอเช็คอินเพื่อไปที่โพคารานะครับ ใช้เวลาบินภายในประเทศประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเดินทางโดยรถยนต์ก็ประมาณ หก ชั่วโมงถึง เจ็ด ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่โหลดกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามาบริเวณด้านในเพื่อรอขึ้นเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพด้านในของ Airport นะครับ ก็เป็น Airport เล็กๆ แล้วก็เก่าโทรมนิดนึงนะครับ
यो त तिम्रै धड्कन हो, साँचेर राख तिम्रै आँखामा, यो त तिम्रै सहारा हो।
ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเมืองโพคาราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกของสนามบินนะครับ เป็นสนามบินเล็กๆ แล้วก็ airport เนี่ยเหมือนสถานีอนามัยบ้านเราเลยครับ เล็กนิดเดียวเองครับ
राख।
เพื่อนก็มีรถมารับแล้วนะครับ เอามาขึ้นรถเลยเปล่า
ขึ้นขึ้นขึ้นเลย เที่ยวต่อ
เรานอนพักที่ Activity Resort นะครับ ก็เป็นรีสอร์ทแอนด์สปา อยู่ที่เมืองโพคาราครับ ด้านในของล็อบบี้นะครับ เป็นล็อบบี้เล็กๆครับ อันนี้ก็ทะลุมาบริเวณด้านหลังของรีสอร์ทนะครับ ผมว่ารีสอร์ทที่นี่เป็นรีสอร์ทที่น่ารักนะครับ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ